อุไรศรีหวงศ์ลูกสาวชาวนายากจนเมืองศรีสะเกษแต่ร่ำรวยความรักจากพ่อสมกับแม่ผันถึงขั้นลงทุนขายข้าว10 กระสอบซื้อวิทยุให้ลูกสาวฟังเพลงและนั่นคือจุดเริ่มของนักร้องสาวที่เป็นตำนานคนหนึ่งของวงการลูกทุ่งหมอลำเมืองไทยด้วยใจฝันที่จะเป็นนักร้องมีเวทีประกวดที่ไหนเธอก็ไปทุกที่พร้อมกวาดรางวัลชนะเลิศมาทุกเวทีจนผู้คนเล่าขานถึงเด็กหญิงเสียงวิหกดังนกน้อยผู้นี้ไปทั่วเมืองและด้วยความตั้งมั่นที่จะเป็นนักร้องแม้เงินจะน้อยพ่อแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ลงทุนพาไปจังหวัดอุบลราชธานีขอเป็นนักร้องคณะเพชรพินทองเจ้าของวงคุณนพดลดวงพรชื่นชอบในน้ำเสียงจึงรับไว้พร้อมตั้งชื่อให้ว่านกน้อยอุไรพรมีผลงานเพลงนกจ๋าบทเพลงกำลังดังทางคลื่นวิทยุแต่เธอต้องออกจากวงเพราะมีมรสุมชีวิตและก็กลับมาร้องเพลงอีกครั้งจากการชักชวนของเพื่อนร่วมคณะ รับจ้างร้องให้กับวงดนตรีต่างๆมีสำนักงานบ้านพักทำใจที่บริหารงานโดยอาวทิพย์หลอดมยกิจฉิมหลวงนักจัดรายการชื่อดังของเมืองอุดรคอยดูแลหางานให้ทั้งเป็นคนประสานงานขับรถรับส่งด้วยความอบอุ่นความคุ้นเคยและความจริงใจ ทำให้นกน้อยอุไรพรไว้วางใจเป็นคู่ร่วมชีวิตชื่อเสียงของนกน้อยอุไรพรโด่งดังขึ้นเรื่อยๆปี 2518 อาวทิศหลอดจึงคิดตั้งวงโดยใช้ชื่อว่าเสียงอิสานช่วงแรกไม่ได้รับความนิยมขาดทุนย่อยยับเพราะเป็นวงดนตรีลูกทุ่งเพียวๆต่างจากวงหมอลำที่มีลำเรื่องต่อกลอนให้ผู้ชมได้สนุกกันทั้งคืนจึงได้ประกาศพักวงเพื่อปรับปรุงโดยส่งนกน้อยไปหัดร้องหมอลำและผู้มีพรสวรรค์ย่อมทำได้ทุกอย่างภายในระยะเวลาไม่นานวงเสียงอิสานก็ได้รับการกล่าวขวัญเป็นอย่างมาก10 ปีต่อมาชื่อเสียงของคณะเสียงอิสานเริ่มขยายวงกว้างเป็นไฟลามทุ่งด้วยทีมงานที่ยิ่งใหญ่เวทีแสงสีเสียงและการแสดงตื่นตาตื่นใจปัจจุบันคณะเสียงอิสานเป็นวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้สร้างตำนานเสียงอิสานสุดยอดหมอลำหมายเลขหนึ่งนกน้อยอุไรพร
จนสิ้นลมหาย